แหวนผูกดวงหัวใจเศรษฐีนะคะ มาเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ถ้าอยากจะดึงดูดโชคลาภให้แบบมีเสน่ห์แบบมีเสน่ห์กับลูกค้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้ลูกค้าเห็นสินค้าเรานะคะ หรือทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นสินค้าหรือการบริการของเราเนี่ยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ สีเขียวเป็นสีที่ เรียกโชคลาภแล้วก็ให้ความรุ่งเรืองนะคะกับการค้าขายมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะได้เรื่องของนะเมตตาด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะเป็นสีเขียวนะคะ แหวนผูกดวงบูชาได้นะคะ ในตะกร้าได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อ inbox มาก็ได้นะคะ อัญมณีเป็นอัญมณีที่มีเทวดารักษานะคะ แล้วก็เทวดาอธิษฐานจิตให้พลังนะคะ ส่วนการส่งผลเราก็เน้นย้ำไว้เสมอนะคะว่าถ้าต้องชะตาก็บูชา บูชาแล้วมีความสุขก็ให้บูชา อย่าบูชาแล้วรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ แล้วก็การส่งผลของพลังงานของเครื่องรางวัตถุมงคลทั้งหลายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าวิบากกรรมของเราด้วยนะคะ ถ้าช่วงไหนเนี่ยบุญแบบของเราเต็มที่เนี่ยพลังในวัตถุมงคลก็ย่อมส่งผลมากเลยทีเดียวค่ะ ก็บูชากันได้นะคะ แหวนผูกดวงหัวใจเศรษฐีค่ะ